ปลูกไผ่สะดิ้ง ความห่างสามคูณสามเมตร มันดียังไง ไปรับชมกันครับ คลิปนี้พา เอฟ ซี ออกมารับชม ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่เราเตรียมไว้ขุดนะครับ อี พี นี้สวนไผ่อยู่สบาย จะพยายามใช้ภาษาไทยที่คล่องแคล่ว เอ่อ เป็นภาษาที่ใช้อยู่กับชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งภาษาอีสานสวนไผ่อยู่สบายนานๆจะใช้ทีเวลาพูดก็จะตกบ้าง ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คือนี่เป็นต้นพันธุ์ที่สวนไผ่อยู่สบาย เอ่อเตรียมไว้ให้กับ เอฟ ซี ที่สั่งจองต้นพันธุ์มานะครับ โดยสภาพต้นพันธุ์ก็จะแตก นี่แตกตาออกแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะรักษาความสมบูรณ์ไว้ให้กับ เอฟ ซี แบบนี้แหละครับ เนี่ยครับ ส่วนตอนที่ไปปลูกนั้น เอฟ ซี นอกจากจะได้เง่าไผ่ไปแล้ว แล้วก็ยังจะได้ตาที่แตกออกมาแบบนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ คือทำไมถึงไว้ไว้แบบนี้ครับ เอฟ ซี เดือนพฤศจิกาอาจจะเป็นเดือนที่ ที่ต้นฤดูหนาวก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี ครับ เดือนพฤศจิกานี่อาจจะใกล้ๆเข้าถึงฤดูหนาว แล้วสวนไผ่อยู่สบาย ได้จง ต้นพันธุ์ที่มีใบไปด้วยแล้วก็แตกตาไปด้วยแบบนี้ สาเหตุที่ทำก็คือเราต้องตัดปลายไว้แบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็ให้ต้นพันธุ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดก็คือแตกตาออกแบบนี้เลย เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าตาหน่อไม้จะบอด เพราะว่าเราได้เลี้ยงตาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งวิธีเอาไปปลูกก็คือเอาไปปลูกได้เลย แล้วก็ เอฟ ซี ก็สามารถที่จะมีใบเอาไว้ดึงสารอาหารเมื่อรดน้ำได้เต็มที่หลังจากปลูกได้ไม่เกินสามวันครับ เอฟ ซี ครับ แต่ไม่ใช่ว่าสวนไผ่อยู่สบายจะดึงไปเมตรสองเมตรแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาขุดต้นพันธุ์เสร็จเรียบร้อยเราต้องมาตัดแต่งที่ขนาดปริมาณไม่เกิน น่าจะไม่เกินเจ็ดสิบเซนครับ เอฟ ซี หกสิบ เจ็ดสิบ หรือก็แล้วแต่ตาที่แตกออกมาแบบสมบูรณ์ครับ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่อยู่สบาย พา เอฟ ซี ออกมาเก็บเล็ม ต้นพันธุ์ แล้วก็มาตัดปลายไว้สังเกตว่าจะเห็นวางไว้เป็นกอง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 นะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อ ความสวยงามแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ สวนไผ่เรานั่นเอง นี่ครับตานี้ เอฟ ซี จะมองเห็นว่าแตกตาออกมาอย่างสวยงามแล้วก็พร้อมที่จะขุดน่าจะประมาณ เดือนพฤศจิกานั่นเองครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สังเกตว่า ปลาย ปลายของตาแหนงเริ่มจะแตกออกแบบนี้แล้ว ปีนี้ เอฟ ซี จะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็ไปพร้อมใบแบบนี้เลย ทำไมถึงทำแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับก็เพราะว่า ต้นฤดูหนาวนั่นเองเวลาเอาไปปลูกไว้ ถ้าติดก็จะติดเลย แต่ถ้ารอเอา แต่ถ้ารอเอาต้นที่ไม่แตกตาไปเพราะว่าเขาเป็นต้นฤดูหนาวครับ เอฟ ซี เป็นต้นฤดูหนาวแล้วไผ่มีความ อ่อนแอแล้วก็มีความรู้สึกเร็วต่ออากาศที่มีสภาพเย็น ถ้าเขาเริ่มแตกตาแบบนี้ในสภาพตอนฤดูหนาว จะทำให้ไผ่นี้เหี่ยวครับ เอฟ ซี ครับ ไผ่จะเหี่ยวแม่แต้วเลยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จะตายใน เอฟ ซี เลยครับ แล้วก็จะตายในทันที สวนไผ่อยู่สบายก็เลย คิดค้นวิธี ป้องกันทำยังไงไม่ให้ไผ่ เอ่อช็อก กับอากาศเย็นสวนไผ่อยู่สบายก็เลยตัดสินใจที่จะ ตัดปลายแบบนี้ไว้ แล้วก็ให้เขาแตกตาแบบนี้ ถึงเวลาขุดเราก็ขุดเอาเง่าไปด้วย เสมอเหมือนกับหน่อไม้ที่ชำใส่ถุงไว้ครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ สวนไผ่อยู่สบายทำต้นพันธุ์ชำไว้ในกอเลย โดยที่ไม่ซูนเลยครับ เอฟ ซี โดยที่เราไม่ซูน ข้างล่างเขาเลย จนกว่าเราจะพร้อมขุด พร้อมขุดเมื่อไหร่ก็คือพร้อมขุดต่อเมื่อ ใบตัวนี้เขาแข็งแรงครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็สังเกตลำต้นเขาด้วย น่าจะประมาณ เดือนพฤศจิพฤศจิกา แน่นอนแล้วก็จะได้เริ่มตัดแต่งกอไปในตัว หลังจากนี้ก็ พา เอฟ ซี เดิน ตัดแต่งไปด้วยกัน ต้นนี้ก็รู้สึกว่า ต้นเขาก็จะมีความ แข็ง พอสมควรครับ เอฟ ซี แต่เวลาที่เราตัดเนี่ย เราไม่จะไม่ไล่ไม่ไม่สามารถที่จะตัด ให้เขาตรงๆแบบนี้ได้นะครับ เอฟ ซี เราต้องตัดเฉียงๆแบบนี้ เพราะว่า มันสูง เราจะยื้อ ไม่ถึงครับ เอฟ ซี แขนเราจะสั้นไปหน่อย ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราต้องยูเอาแขนซ้ายนี่ยูไปก่อนครับ ให้ห่างจาก ตัวเราหรือเท้าเราออกไปประมาณสัก หนึ่งช่วงแขนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ค่อยฟันชึบแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี สังเกตเห็นว่าปลายแหลมๆเขาจะเสียบจึ๊บลงมาทันทีเลย เนี่ยครับแต่ถ้าโดน ขาหรือโดนเท้าของเราแล้วก็มันจะทำให้ ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีบาดแผลครับ เอฟ ซี ครับ จากนั้นเราก็เก็บไว้ให้มันเป็นกองเพื่อความเป็นระเบียบ และก็เรียบร้อยแบบนี้เห็นไหมครับ กว่าจะดึงขึ้นนี้ลง ลงเขาจะลงเลิกเติบนะครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี เราก็ต้องใช้มือยู้ไปก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ฟันนะครับเห็นไหมครับ นี่ขนาดเรายู้ไปแล้ว ปลายที่เขาสูง เนี่ยปลายต้นพันธุ์ที่สูงอย่างนี้ เวลาเราฟันเนี่ยเขาเเขาจะมีน้ำหนักแล้วก็ถ่วงลงมา ซึ่งถ้าเราพลาดไปเนี่ยเท้าเราอาจจะได้รับความบาดเจ็บได้นะครับ เอฟ ซี ครับ เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ครับ เอฟ ซี แล้วก็ถ้าเรายื้อไม่ถึงปุ๊บ เอฟ ซี เราก็ต้องยองยอไปแบบนี้ ฟันแบบนี้ครับ เอฟ ซี จากนั้น ส่วนไหนที่เขายังไม่สูงนะครับ เอฟ ซี เราก็ใช้มือ ยื้อไปแบบนี้เลยแล้วก็ฟันเขาลงมาเลย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาฟันลงมาเสร็จแล้ว เราต้องเก็บ ปลายของเขาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นกองแบบนี้เลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ เนี่ย วางไว้เป็นกองเป็นกองเป็นแถวเป็นแนวไว้เผื่อถ้าตัวไหนที่เขามีความแก่ แล้วเขาจะไม่เน่าเปื่อย เราก็สามารถเก็บออกไปทิ้งด้านนอกหรือไปเผาไปอะไรได้ครับ เอฟ ซี ส่วนตอนนี้เราจะกองไว้ด้านในก่อนเพื่อ เป็นปุ๋ยให้เรา บำรุงต้นไผ่ ในครั้งหน้าก็คือเอาให้เขาหมักให้เขาเน่าเปื่อยอยู่ในสวนของเราเสียก่อน เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่อยู่สบายใช้ภาษาไทยที่ ใช้มาตั้งแต่ผองใดนะครับใช้มาอย่างคล่องแคล่ว แล้วก็ชัดเจนให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกันใน อี พี นี้ครับผม นี่ครับ สังเกตว่าต้นนี้ เราที่เรามาตัดเขาจะแตกปลายออกเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นลำต้นที่มีลักษณะที่เล็ก แต่ไม่ต้องกลัวครับ เอฟ ซี เง่าของเขาใหญ่แน่นอน นี่ เนี่ยครับอันตรายมาก เราต้องตัด แล้วก็ค่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อยแล้วก็ใช้ความระมัดระวังไว้แบบนี้ครับ เอฟ ซี เพราะว่าลำต้นเขาจะจะสูงมากยาวมากแล้วก็มีน้ำหนักด้วยแบบนี้เลย สวนไผ่อยู่สบายเคยโดนแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลยเอาเอามา เอามาเหลาให้ เอฟ ซี ได้ ได้รู้แล้วก็ได้มีความระมัดระวัง นี่ครับ ตัดไปด้วยแล้วก็อย่าลืมเก็บ ให้เรียบร้อยด้วย นี่บางต้นแข็งมากเลยแก่แล้วด้วย นี่ ที่สำคัญเราต้องเข้าให้ถูกเหลี่ยมด้วยนะครับ เอฟ ซี ถ้าเข้าไม่ถูกเหลี่ยมมันก็จะโดนแม่พันธุ์เขาครับ โอ้ย จากนั้นก็นำ ปลายยอดต้นพันธุ์เอาไปกองไว้ทำปุ๋ย แล้วก็สิ่งที่อันตรายที่สุดครับ เอฟ ซี ก็คือ ตอนที่เรา ตัดตรงปลายของต้นพันธุ์ลงมาอย่างนี้ เอฟ ซี จะสังเกตเห็นความแหลมคม ของ เอ่อปลายต้นพันธุ์ที่เราใช้มีดฟันลงมา แล้วก็มันจะสักจึกลงมาอย่างนี้ครับ เอฟ ซี จะทำให้ เอ่อเกิดอันตรายกับ เท้าของเราหรือว่าขาของเราครับ เอฟ ซี โปรดระมัดระวังครับผม ซึ่งสวนไผ่อยู่สบายก็ได้ระมัดระวังอย่างเต็มที่ที่ไม่ให้ ปลายต้นพันธุ์เนี่ย ตก สักจึกลงใส่โปรตีน ของ ของเราเองนะครับ เอฟ ซี ครับ คือเราต้องป้องกันอย่าง เต็มที่ด้วย แล้วก็ระมัดระวัง เพราะว่า ปลายต้นไผ่ที่เราตัดลงมานั้นมันจะ เอ่อเริ่มแข็งแล้วนั่นเองครับ เอฟ ซี เวลาโดนมีดแล้วก็จะทำให้เป็นปากฉลาม แล้วก็มันจะตกสักจึกลงมานั่นเองครับ เอฟ ซี เนี่ยเวลา เวลาเราตัดนะครับ เอฟ ซี เราต้องเนิ้งออกมาแบบนี้นะ เราต้องเนิ้งต้นพันธุ์ออกมาแบบนี้ แล้วก็ฟันจึ๊บลงแบบนี้ครับ เอฟ ซี แล้ว อึ๊บ เนี่ยครับต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าเนี่ยครับ เอฟ ซี เวลาเขาตกลงมาเขาจะเสียบจึ๊บลงเลยทันทีเลย มันจะทำให้ เอ่อ เราไม่ปลอดภัย ฉะนั้นเราต้องใช้มือข้างซ้ายเนี่ยเนิ้งออกไปนะครับ เอฟ ซี นี่เนิ้งต้นพันธุ์ออกไปแล้วก็ค่อยค่อยๆฟันลงไป แบบนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ซึ่ง แต่ละต้นที่สังเกตเห็นแบบนี้ก็จะเริ่มแตกตากันออก เอาเงาะไอ้แง่แล้วนะครับ เอฟ ซี แต่ละต้นก็จะสวยงามเลยครับ เราก็จะเดินแล้วก็ค่อยๆใช้มีดที่เราเตรียมมาค่อยๆฟันแล้วก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็อีกเช่นเคย ครับ เอฟ ซี คือคุณยายก็ยังเก็บ หน่อไม้นำไปสร้างอาชีพหรือนำไปสร้างรายได้อยู่ ประจำแล้วก็ในขณะที่ สวนไผ่อยู่สบายได้ตัด ปลายยอดต้นพันธุ์ลงไว้ให้ เอฟ ซี นั้นคุณยายก็ได้มาเก็บหน่อ เพื่อเอาไปเผาสร้างรายได้ ให้กับสวนไผ่อยู่สบายเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี เป็นไงกันล่ะครับ เห็นการสร้างรายได้ของสวนไผ่อยู่สบายแล้ว แล้วก็วิธีตัดแต่งต้นพันธุ์ดูแลไว้ให้ เอฟ ซี อย่างเต็มที่แล้ว เอฟ ซี สวนใครเอ่อ เอ่อสนใจที่จะยกโป้ให้กับ เอฟ ซี ให้กับสวนไผ่อยู่สบายบ้างหรือยังครับ ถ้าชื่นชอบก็ยกโป้ให้หน่อยนะครับ ไปรับชมคุณยายเก็บหน่อไม้ต่อครับ เพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายเหนื่อย เหนื่อยแล้ว ก็เลยมาเดินตามคุณยายดู เพราะว่าอีกสักหน่อยก็จะได้เอาซาเล้งเข้ามาเก็บเอาเลยเถอะ โอ้ ต้องขออภัยนะครับที่บางคำพูดก็ใช้ภาษาอีสานออกมาบ้าง เพราะว่าแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยเป็นภาษาที่สวนไผ่ได้ถนัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายส่วนมากก็จะพูดภาษากลางแบบนี้แหละครับ เมียนบ่ยาย โอ้ ขอโทษนะครับ <laughs> ครับผมสวนไผ่อยู่สบายสร้างรายได้แล้วก็สร้างบรรยากาศที่มีความสุขอย่างนี้ไปด้วยทุกวันครับ เอฟ ซี ครับ คือเอาหน่อสั้นไปไปเผาแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี คือก็ไม่สั้นมากนะ ก็เอาหน่อพอดีพอดีดีกว่า เพราะว่า เอฟ ซี สั่งไม่รู้ว่าจะเอาไปแกงหรือจะเอาไปทำ อ่า เป็นหน่อไม้ซุปหรือหน่อไม้อะไรประมาณเนี้ยครับ เอฟ ซี ก็เลยเราก็จะเผาแล้วก็แพ็คถุงไปแบบนี้เลย นี่แหละหน่อประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกวันสวนไผ่อยู่สบายจะออกมา อ่า ดูแลต้นพันธุ์แล้วก็ออก อ่า คุณยายก็ออกมาหักหน่อไม้ไปสร้างรายได้ให้กับ อ่า สวนไผ่อยู่สบายเป็นอย่างนี้ประจำทุกวันครับ จะสับกันครับ สวนนี้ขึ้นนี้สวนนี้อีกวันไปอีกสวนนี้ จะทำอยู่อย่างนี้ประจำครับ เอฟ ซี ครับ เอาเลย นี่แหละครับ ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วก็บางครั้งก็เหนื่อย บางครั้งก็ อ่า ถ้าเหนื่อยเราก็พักครับ เอฟ ซี เพราะว่าไม่มีใครมาเป็นเจ้านายเรา แล้วก็ไม่มีใครบังคับเราด้วย เราก็จะทำงานแบบนี้กันไป มีเวลาว่างแต่ละช่วงเวลาเราก็จะแบ่งหน้าที่กัน แล้วก็ค่อยๆทำไปกันแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ละวันครับ เอฟ ซี แต่ละวัน รายได้ที่สวนไผ่อยู่สบายไปเอาคิดเป็นน้ำหนักก็แล้วกันว่า หน่อไม้ที่เราหักแต่ละสวนเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลครับ เอฟ ซี ห้าสิบหกสิบ กิโลเนี่ยหมายถึงหน่อไม้ที่เรา เผาแล้วก็ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยพร้อมขายครับ เอฟ ซี แต่ถ้านับเป็นจำนวนหน่อสดแบบนี้ก็น่าจะประมาณ วันหนึ่งก็น่าจะประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าครับ เอฟ ซี แต่ละสวนนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ประจำแต่แต่ถ้าเราไม่ไม่ ไม่จงต้นพันธุ์แบบนี้ครับ เอฟ ซี เราก็หักหมดแล้วก็หน่อก็จะเยอะกว่านี้อีก ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราไว้ต้นพันธุ์ก็เลย ทำให้หน่ออาจจะเหลือน้อยบ้างแต่ก็ยังมีเยอะอยู่สามารถหักแล้วก็เอาไป สร้างรายได้ให้กับ สวนไผ่อยู่สบายได้อยู่เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ครับ ปลูกไผ่สะดิ้ง ความห่างสามคูณสามเมตร มันดียังไง ไปรับชมกันครับ และนั่นก็คือข้อดี สำหรับคนที่ปลูก ไผ่สะดิ้งมี ความห่างขนาดสามคูณสามเมตร ครับผม หนึ่งท่านจะได้ไม่เหนื่อย สองท่านจะได้ไม่แบก แต่ก็อาจจะมีแบกบ้างในช่วงที่ฝนตก ฝนตกแล้วพื้นที่ด้านใน อาจจะหล่ม หรือลื่น ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็ รถเข้าไม่ได้เราก็ใช้บ่า ลำเลียงออกไปด้านนอก หลังจากที่ ฝนไม่ตกหรือ หรือว่า ดินไม่หล่มดินไม่ลื่นเราก็สามารถ เอาซาเล้งวิ่งขับวนเวียนเก็บแล้วก็ขนออกไป สร้างรายได้ ได้ประมาณนี้ครับผม ได้เวลาอันเป็นพอสมควรแล้วสวนไผ่อยู่สบายก็ขอตัวไปตัดแต่งต้นพันธุ์ต่อไปครับ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ